แม่นยำ เร็ว แรง ตัดเหล็กไว อย่างมืออาชีพ เครื่องตัดเหล็ก MIXON รุ่น RD-C สามสิบสอง แรงยิ่งกว่าด้วยมอเตอร์กำลังสูง สี่พัน วัตต์ ห้าจุดห้า แรงม้า ตัดต่อเนื่อง ไม่มีหน่วง พร้อมการทำงานที่รวดเร็ว ตอบโจทย์ สามารถตัดเหล็กได้ไวสูงสุด สามสิบสอง ครั้งต่อนาที เร็วกว่า แรงกว่า ปิดงานได้ไวกว่าเดิมหลายเท่า มากับใบมีดเกรดพรีเมียม ค่าความแข็ง เอช อาร์ ซี ห้าสิบ ทนจริง ไม่บิดง่าย สามารถสลับด้านใช้งานได้มากถึง แปด ด้าน ประหยัดคุ้มค่า รับประกันสินค้ายาวนาน หนึ่ง ปีเต็ม เครื่องตัดเหล็ก MIXON รุ่น RD-C สามสิบสอง ตัวช่วยงานเหล็กที่ช่างมืออาชีพเลือกใช้
แนะนำส่วนประกอบและวิธีการใช้งานเบื้องต้น เครื่องตัดเหล็ก MIXON รุ่น RD-C สามสิบสอง ครับ แรกนะครับก็จะเป็นเบรกเกอร์ขนาด สามสิบสอง แอมป์นะครับ จุดนี้จะเป็นสายไฟนะครับ มีขนาดความยาว สิบ เมตรนะครับ เป็นสายขนาดเบอร์ หก ครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดยกนะครับ จุดยกของเรามี สอง จุดนะครับ เอาไว้สำหรับเคลื่อนย้ายนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดเติมน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์เราจะใช้อยู่ แปด ลิตรนะครับ ตรงนี้เป็นกล่องเก็บเครื่องมือนะครับ มีชุด power plug แถมไปให้นะครับ แล้วก็ ตัว cap start นะครับ แล้วก็ ชุดประแจ L ครับผม ครับ ตรงนี้เป็นจุดถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์เราจะใช้เป็นเบอร์ เก้าสิบ นะครับ ต่อมานะครับ จุดนี้เป็นจุดฝาปิดกันเหล็กกระเด็นนะครับ จุดนี้เป็นช่องวางเหล็กนะครับ อ่า แล้วก็จุดนี้เป็นใบมีดนะครับ ความเร็วในการตัดจะอยู่ที่ สามสิบสอง ครั้งต่อนาทีนะครับ แล้วก็ขนาดเหล็กที่ตัดได้นะครับ หกถึงสามสิบสอง มิลครับผม จุดนี้เป็นจุด วางเหล็กตัวปรับตัวประคองในการตัดเหล็กนะครับ การตัดเหล็กของเราจะมีอยู่ สอง วิธีนะครับ คือจะมีแบบคันโยกนะครับ แล้วก็แบบเท้าเหยียบ ครับ จุดนี้จะเป็นฝาครอบสายพานระบบส่งกำลังนะครับ จุดนี้จะเป็นล้อเหล็กมีจำนวน สี่ ล้อ เอาไว้สำหรับเคลื่อนย้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นกันครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรามาเติมน้ำมันเกียร์เบอร์ เก้าสิบ จำนวน แปด ลิตรนะครับ ต่อมาให้เรามาต่อสายไฟเข้าเบรกเกอร์ที่มีขนาด สามสิบ แอมป์ขึ้นไป ย้ำน็อตจุดยึดต่างๆก่อนการใช้งาน เปิดเครื่องลองเครื่องก่อนตัดเหล็ก นำเหล็กวางไว้ที่ช่องใบตัดปรับตัวประคองให้แน่น และตัดตามขนาดที่ต้องการ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วให้ปิดเบรกเกอร์ที่ตัวเครื่อง และทำความสะอาดช่องใบตัดและใบตัดเหล็กครับ
มั่นใจเมื่อใช้ Marton เครื่องมือก่อสร้างเพื่อช่างมืออาชีพ ศูนย์รวมเครื่องมือคุณภาพ งานปูนงานดินงานเหล็ก สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Martonthailand ดอท คอม